วัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้มาพบกับสองสามน้องนี่คือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเนาะเพิ่มเติมผู้ความแสบกลับมาบ้านกับพี่น้องกลับมาหอมคืนได้ยังสุพี่น้องกินมาติค่ะได้อ่าน้ำยาขนมจีนตีนไก่เนาะพี่น้อง อ่าสาวนอนใส่ปลานิ่นเนาะเราจะตีนไก่แล้วกับ ไก่ยอเยอรมันกับพี่น้องมีหยังก็ใส่ไปค่ะผักเฮาก็สิมีผักชีเนาะผักหอมป้อมบ้านเฮาอันนี้ กะหล่ำหั่นค่ะแล้วก็มีต้นหอมค่ะมามากิน ขนมจีน แซ่บ มาเด้อพี่น้อง สวัสดีวันคริสต์มาสเยอรมันหยุดสามวันนะคะ เยอรมันหยุดสามวัน ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะ อืม มาเด้อพี่น้อง ไทยของเรา งามงามเขาเจ้ามาขาย สำหรับบริปลูกเองนะคะช่วงนี้ ซื้อค่ะ อืม คิดอยาก มาเด้อพี่น้อง ไก่บันนิ่นเฮ็ดมันสิคน น้ำมันจะ ต้องไปเปื่อยกับตีนไก่ อืม แซ่บค่ะ ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บของมัก อืม อืม อาหาร แซ่บไปอยู่กับผู้มักแหล้วพี่น้อง ส่องสาวนอนก็ส่องบ้านๆค่ะนะคะ ค่ะ ใส่มือเด้อพี่น้อง ยำไหนก็แซ่บค่ะ เป็นแบบ น้ำมันแบบลาวๆนะ แซ่บพี่น้อง เหนียวเหนียวนุ่มเนาะอันเจ็บมันเนี่ย ครับ เฮ็ดแบบลาวๆเฮาค่ะใส่พ่อแม่พี่น้องนะคะที่เขามาเบิ่งคลิปจนจบนะจังใดก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องหักกันน้อยๆแต่หักเป็นโดนถ้าสาวนอนกินไม่สุภาพพอพูดสุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมักกะเบิ่งเนาะบ่มักกะเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องขอบคุณมากๆค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สาวนอนเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย